เยาวชนคืออนาคตของชาติ แต่ลองคิดดูนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทุกคนเลือกที่จะไม่ดูแลไม่ปกป้องและเพิกเฉยต่อปัญหาของภัยการพนันที่มันจะเกิดกับเด็กและเยาวชน แล้วอย่างนี้อนาคตของชาติจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ในแต่ละปีเยาวชนโลกอายุ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปีตายจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากกว่า สามแสน คน อยากฝากรัฐบาลให้นึกถึงเด็กเยาวชนมากกว่านายทุนที่ได้รับผลประโยชน์ค่ะ
สิ่งที่ผิดกฎหมายในบ้านเมืองของเรามันมีมากมายจนน่าตกใจค่ะ เมื่อรัฐเห็นว่ามันผิดกฎหมาย เลยจะแก้ไขปัญหาให้มันถูกกฎหมายซะเลยคำถามคือนี่คือการแก้ไขปัญหาของรัฐบาล คนที่เรียกตัวเองว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้เหรอคะ ถ้ารัฐบาลยังปล่อยให้บุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมายอีก มันจะกลายเป็นความผิดพลาดซ้ำสองอย่างไม่น่าให้อภัยค่ะ
ฮาโลวีนปีนี้เครือข่ายเด็กเยาวชนลดปัจจัยเสี่ยง เครือข่ายเด็กรุ่นใหม่ไม่พนัน เครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพเยาวชน มูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัว เขาไปบุกทำเนียบรัฐบาลกันเลยครับ ทนไม่ไหวกับปัญหาจากเหล้าพนันออนไลน์และบุหรี่ไฟฟ้า ตั้งขบวนแต่งผีชูป้าย รัฐอย่าลวงเด็กจะหลอน น้องๆฝากข้อความถึงคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับ ขอคัดค้านนโยบายเสรีต่างๆ ทั้งบุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมาย พนันออนไลน์ และสุราเสรี พร้อมทั้งขอให้เพิ่มพื้นที่สร้างสรรค์ สร้างทักษะชีวิต ไม่ใช่มุ่งแค่ความเป็นเลิศทางวิชาการ นอกจากนี้ก็ยังขอให้รัฐจริงจังกับการจัดการธุรกิจสีเทา ขอให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งระดับชาติระดับจังหวัดตื่นตัวแล้วก็ทำงานเชิงรุก รวมไปถึงขอให้สังคมช่วยกันสอดส่องด้วยครับ โดยคุณพันศักดิ์เจริญผู้เชี่ยวชาญด้านมวลชนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้มารับหนังสือแทน แล้วก็บอกกับเด็กๆว่าจะนำเรียนกับฝ่ายนโยบายครับ
ในส่วนของสำนักงานปลัดสำนักตรีเองเนี่ยเป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลนะครับ ก็จะนำเรื่องนี้นำเรียนในส่วนของฝ่ายนโยบาย
เด็กๆเข้ามากันขนาดนี้แล้วรัฐบาลก็อย่าลวงนะครับ เพราะเด็กๆไม่อยากหลอนกับอะไรที่มอมเมาพวกเขาอีกต่อไปแล้ว